วันนี้ไอจะมาแจกไอเดีย 9 ลุคแต่งตัวกับกระโปรงยาวยังไงให้ดูแฟชั่นค่ะ ค่ะเซตแรกนะคะจะเป็นกระโปรงพีทนะคะ อย่างลุคแรกก็คือเสื้อตัวนี้เลยเป็นเสื้อแบบว่าเหมือนเสื้อวงออกแนวแบบร็อกๆหน่อยบวกกับรองเท้าบูทนะคะ ก็จะได้ลุคที่เท่ขึ้นดูชิคเป็นสาวร็อกแต่ก็มีแบบความแอบหวานนะจ๊ะ ส่วนลุค2นะคะก็คือพาสเทลบวกกับสีขาวมันจะ match ได้ง่ายมากๆ เลือกเป็นพาสเทลปาดไหล่สีม่วงนะคะ เสริมต่างหูนิดนึง บวกกับกระเป๋าสีขาวก็คือเข้าลุคเลยนะจ๊ะสะบัดกระโปรงเล่นๆได้เลย ต่อมานะคะลุคที่ 3 ก็คือไอจะให้กระโปรงพีทยาวของเราเนี่ยบวกกับสายเดี่ยว ซึ่งสายเดี่ยวตัวนี้จะเป็นแบบมัดโบข้างหลังนะคะลุคนี้ก็คือแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆนิดนึงก็คือสามารถใส่ไปทะเลได้ด้วยลุคนี้นะคะไอใส่กับรองเท้าส้นสูงสีขาวไม่ได้สูงมากเนาะก็คือเดินห้างชิคๆไปเที่ยวได้หมดเลย จะดูโตขึ้นมานิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระโปรงยีนยาวนั่นเอง ซึ่งกระโปรงยีนที่ไอเลือกมาจะเป็นสีอ่อนนะคะ สีอ่อนก็คือจะ match ง่าย ก็ลุคแรกนะคะจะเป็น basic ง่ายๆ mass ๆเลยก็คือเสื้อยืดหรือว่าเสื้อ crop นะคะใส่ได้หมด บวกกับรองเท้าผ้าใบสีขาวลุคนี้จะแบบว่าชิคๆไปไหนได้หมด เพราะว่าสังเกตจากกระเป๋าไอ้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบสายตรงนี้จะเป็นผ้าก็คือลุคนี้ใส่ไปไหนก็รอด ใส่ไปไหนก็ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะไอจะเลือกเป็นผ้าโพกหัว ซึ่งผ้าโพกหัวเนี่ยมาทำเป็นเกาะอกนะคะ เอาไปมัดข้างหลังจะเป็นโทนสีแบบสีส้มเนาะบวกกับกระโปรงยีนบางสีมันจะตัดพอดีมันจะดูแบบดูเด่นดูมีออร่าขึ้นลุคนี้จะเซ็กซี่แบบโตๆนิดนึง ส่วนลุคต่อไปนะคะจะเป็นเสื้อกล้ามสีเขียวแบบมีความมัดโบจะมีความแบบน่ารักความชิคแต่ว่าแอบเซ็กซี่โชว์เอวนิดนึงก็จะได้เป็นลุคนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นกระโปรงเนื้อซาตินนะคะคือมองถึงความเรียบหรูหรูหราแล้วเนาะผ้าเลื่อมๆนะคะ อย่างลุคแรก อันนี้จะเป็นลุคที่โตมาหน่อยจะบวกกับสูทนะคะ เป็นสีออกเขียวขี้ม้าเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นเสื้อ crop แบบว่าแอบโชว์เอวนิดนึงลุคนี้ก็คือทางการได้นิดๆนะเพราะว่าถ้าสมมติเราติดกระดุมมันก็จะดูเรียบร้อยไปหมด แต่ว่าถ้ามีต่ออาจจะไปดินเนอร์อะไรต่อแค่ปลดกระดุม ก็จะดูแบบดู high นะคะ ได้หลายลุค ส่วนลุคต่อไปนะคะจะเป็นเกาะอกสีขาวนะคะ บวกกับส้นสูงเนาะอันนี้จะดูแบบดูแพงเที่ยวได้ดินเนอร์ได้แบบว่า rooftop อะไรอย่างเงี้ยบวกกับกระโปรงซาตินก็คือแบบดูหรูขึ้นมาเลย ต่อไปนะคะเป็นลุคสุดท้ายเนาะก็จะเป็นเสื้อกล้ามขอบแต่ข้างหลังจะเป็นแบบมัดโบสีเขียวนะคะ ก็คือซาตินกับซาตินทั้งบนทั้งล่างยังไงก็รอดนะคะ แต่งไปแบบคาเฟ่หรือว่าไปทะเลจะเดินชิลๆไปห้างอะไรก็ได้หมดเนาะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับกระโปรง 3 ตัว 9 ลุคนะคะ แต่งยังไงให้ดูแบบแฟชั่นดูมีสไตล์ก็สามารถไปแต่งตามกันได้นะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อายด้วยนะ เป็นกำลังใจช่องทางการติดตามก็คือข้างบนเยอะแยะมากมาย หรืออยากดูเป็นใน YouTube ก็มีนะคะ ตอนนี้แบบ YouTube เรากำลังแบบรันๆแนะนำไปดูได้จ้า ก็สุดท้ายนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามคอนเทนต์ LIFESTYLE และเทรนด์ beauty ใหม่ ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีห่วง เราไม่มีกั๊กปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย